สวัสดีครับ Running Notebook นะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ แหล่งมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกนะครับ เป็นโบราณสถานน้องใหม่ของประเทศไทยที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ
ขึ้นรถไป แล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปจอดแล้วเราก็ต้องเดินเข้าไป
ใช่ค่ะรถรางก็จะพาตามจุดต่างๆ จุดแรกที่เราจะไปคือที่เป็นอาคารหลุมก่อนเนี่ยค่ะที่ไปเจอเอ่อไปดูโครงกระดูกมนุษย์กับช้างจะมีเจ้าหน้าที่บรรยายให้ฟังค่ะเสร็จแล้วก็ไปจุดที่สองก็จะเป็นโบราณสถานนะคะทั้งหมดสามจุดด้วยกันนะคะก็เป็นจุดนี้แหละค่ะที่จะให้นักท่องเที่ยวได้เดินชมกันนะคะจะใช้เวลานานเท่าไหร่ก็ได้ตามอัธยาศัยรถรางเราก็จะจอด
อืม
standby
ครับ
รับกลับนี่ค่ะแล้วก็รถรางจะขึ้นคันไหนกลับก็ได้คือขาไปเราไปคันนี้ขากลับขึ้นอีกคันกลับก็ได้ค่ะจะใช้เวลานานเท่าไหร่ก็ได้เหมือนกัน
อ๋อครับ ครับ แล้วก็มีจักรยานให้ปั่นเล่นด้วย
ใช่ค่ะ
มีรถบริการนะครับ
การเปิด
นี่ครับ บัตรค่าเข้าชมก็ ยี่สิบ บาท วันนี้ก็มาวิ่งนะ แล้วก็ได้บัตรมาด้วย ก็มากับน้องนิสิตนะครับ โอ้ย คนเยอะนะ อืม วิ่งฟูลมาราธอนมาด้วยกัน โอ้ เต็มเลยอะ พี่คนขับก็แนะนำ พอจะเห็น
ตอนนี้แล้วก็ต้อนรับเข้าสู่ขุดค้นทางด้านโบราณคดีค่ะสำหรับจุดนี้เป็นสถานที่จริงนะคะ ที่เราได้เคยดำเนินการขุดค้นทางด้านโบราณคดีไปเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะ หลังตั้งแต่ยุคนี้รู้จักการใช้สัตว์เป็นพาหนะแล้วก็แรงงานเพื่อชักลากวัสดุมาใช้งานด้านในตรงนี้กันแล้วเราพบเหนือศีรษะของช้างขึ้นอีกด้วยนั่นหมายความว่าช้างไม่ได้เผลอล้มตายด้วยความบังเอิญที่บริเวณจุดนี้ก็คือเป็นการตั้งใจฝังนั่นเองค่ะเป็นกระดูกมนุษย์เพศหญิงความสูงนะคะวัดจากศีรษะจรดถึงปลายเท้าจะสูงอยู่ที่
ดูช้างนะครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรและส่วนที่เราพบว่านั่นแสดงว่า
โอ้โหสูงจัง
หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีที่แล้วคนที่นี่มีการติดต่อกับชาวต่างแดนกันด้วยเจอที่แขนซ้ายค่ะตรงบริเวณข้อศอกจะเห็นกำไลสีเขียวนะคะอยู่หนึ่งชิ้นค่ะในส่วนของกำไลสำริดเป็นเครื่องทำให้เราทราบว่ายุคนี้ผู้หญิงคนนี้น่าจะไม่ใช่คนธรรมดาน่าจะมีฐานะระดับผู้นำเผ่าหรือว่าผู้นำชุมชนเลยก็เป็นได้ในยุคนั้นค่ะเราเจออีกสองโครงนะคะฝั่งด้านซ้ายกับฝั่งด้านขวาเป็นโครงกระดูกมนุษย์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีเช่นกันแต่น่าเสียดายค่ะสองโครงนี้สภาพไม่สมบูรณ์แล้วซึ่งเราคาดว่าน่าจะถูกรบกวนจากคนในยุคหลังๆและถ้าชั้นหินที่ขุดพบอยู่สูงขึ้นมาที่ด้านบนนั่นก็คืออยู่ที่ช่วงยุคหลังๆคือยังไม่ค่อยเก่าเท่าไหร่ค่ะและจาก
คนละสมัยนะครับ อันนี้เก่ากว่า กระดูกช้าง กระดูกมนุษย์นะครับ สามโครงนะครับ ก็ภาพตอนที่ขุดนะครับ ปรางสองพี่น้องนะครับ
เป็นวัดที่ กับพระศิวะนะคะจะมีความเชื่อเรื่องของการนับถือพระศิวะเป็นเทพเจ้าสูงสุดเขาเรียกว่าลัทธิไชวนิกายนะคะการนับปรางสองพี่น้องตรงนี้มีอายุ
ศรีเทพ
เก้าร้อยถึงพัน ปีมาแล้วนะคะ เป็นศิลปะแบบขอมโบราณค่ะ ตัวอาคารจะสร้างด้วยอิฐด้วยเสาปูนนะคะ แล้วก็ตัวฐานจะใช้เป็นศิลาแลงนะคะ เราจะสังเกตนะคะว่าจะมีปรางองค์ใหญ่และปรางองค์เล็กเคียงคู่กันจึงเรียกว่าปรางสองพี่น้องนะคะ
ขอพรนะครับ สำหรับปรางองค์เล็กตรงนี้นะครับ เขามีพื้นที่แบบว่า อืม
อลังการเนาะ
ใช่
คือทำอะไรแบบว่า
ครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเขาคลังในนะ ตรงนี้ก็สร้างหลังคาไว้ กลัวมันถล่มเนาะ เขาข้างในนะครับ ก็จะ มีขนาดเล็กกว่าเขาข้างนอก นะครับ เกือบครึ่ง ก็น่ามา จัดวางใหม่นะ ไม่แน่ ไม่รู้ ไม่คาดเดา สระน้ำโบราณนะครับ ก็น่าจะถ้าอายุของโบราณสถานนี้ก็ พันสี่ร้อย ปีประมาณนั้นนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะเลยนะครับ วันอาทิตย์ ปรางค์ศรีเทพนะครับ อืม รังนกพิราบ นกพิราบเต็มเลยนะครับ
โอ้ดูดิไหม
เดี๋ยวแวะจุดไหนอีกป่ะครับ หรือหมดแล้ว
หมดแล้วครับ
ครับ
เอาเลยครับ จุดนี้ก็เอารถไปเองครับเขาข้างนอกครับ
อ๋อ ไปมาแล้วเขาข้างนอก
แต่ชำรุดอาจปิดปรับปรุงนะครับ
ปู่ย่าตายายเราผ่านแบบมาจะมีอะไรเยอะกว่านี้ก็ได้
ใช่ ก็จบแล้วนะครับ เที่ยวเมืองโบราณศรีเทพนะครับ